สงบสงบทำไมถึงสงบเพราะเราไม่ไปเป็นเจ้าของอะไรทั้งนั้น แต่ว่าเราใช้สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ได้ตามสบาย ถ้วยโถโอจานที่มีในบ้านในช่องของเราโต๊ะเก้าอี้อะไรที่มันมีอยู่นั้น ก็ไม่ใช่ของเราเราเราใช้ไปเพื่อไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ของเราแต่เราใช้อันนั้นตามสบายใจโดยที่ไม่ต้องทุกข์ นะใช่โดยผู้มีปัญญารอบคอบ ให้อยู่เหนือสิ่งทั้งหลายเหล่านั้น ให้รู้เหนือสิ่งทั้งหลายเหล่านั้น ถ้าไม่อยู่เหนือสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเราก็แบกมันโดยอุปทานว่าอันนี้ของเราอันนี้เราด้วยไป อันนี้เนี่ยมันเป็นมิจฉาทิฏฐิ ไอ้ความเห็นที่เกิดขึ้นมาเพราะให้เราเป็นทุกข์ ทุกข์เพราะอะไร ผิดหวัง อันนั้น เธอจงเป็นอย่างนั้นอันนี้แกจงเป็นอย่างนี้ ไม่ได้ตามปรารถนาของเรา มิฉะนั้นพระพุทธเจ้าสั่งสอนพุทธบริษัทเราทั้งหลาย เพื่อให้พ้นจากวัฏฏะสงสาร ทุกทุกคน แต่ว่าเรา สัตว์ ผู้ที่มีกิเลสหนาปัญญาหยาบนั้น ก็คิดไปอย่างหนึ่ง ที่ฟังธรรมะแล้ว อะไรก็ไม่ใช่ของตนอะไรก็ไม่ใช่ของตนทั้งนั้นกลัวจะไม่ได้ ก็ไม่สบายใจ ไอ้ความเป็นจริงนั่นที่เรียกว่าของตนหรือของตนน่ะตนหรือของตนนั้นเป็นได้ แต่ว่ามันเป็นของสมมุติ แต่ว่ามันไม่เป็นวิมุตติ เราต้องเรียนรู้มันซะทุกอย่างอ่ะมันเป็นของสมมุติเช่นตัวของเราเนี่ย นะตัวของเราเนี่ยชื่อเราเนี่ย ไม่มีชื่อมาแต่เมื่อวันเราเกิดนะ เกิดมาแล้วมาตั้งชื่อใหม่ ชื่อเก่านั้นไม่มีเพราะมันไม่มีทำไมมันถึงไม่มีมันว่างอยู่ตรงนั้นแหละ ตรงที่ไหนมันว่าง ก็เอาอะไรไปวางตรงนั้นก็ได้ เออ เอาไปวางไว้ตรงที่มันว่างๆเพราะว่าสัตว์เกิดมามันว่างไม่มีชื่อ แล้วก็ตั้งชื่อให้มันเสีย ชื่อใหม่เนี่ยเอาไปใส่ใหม่เดี๋ยวสมมุติขึ้นมา เป็นนายคอนายขอนายคอนายงอนี่ชื่อใหม่ สมมุติที่ตรงนั้น ทำไมจึงสมมติมันเพราะตรงนั้นมันไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรจึงสมมุติว่าให้มันเป็นนายกนายขอเสีย นายกนายขอนั่นจึงถูกสมมุติขึ้นมาไม่ใช่นายกจริงนายขอจริง เป็นนายกสมมุตินายขอสมมุติ มันไม่ใช่วิมุตติ ถ้าไปถามถึงแล้วจริงๆเนี่ยมันจะไม่มีอะไร เป็นสภาวธรรม เท่านั้น เกิดแล้วมันก็ดับไป ดับไปแล้วเกิดขึ้นมา เกิดขึ้นมาแล้วมันก็ดับไปเกิดเกิดดับดับอยู่เช่นนั้น แต่ภาวะทั้งหลายเหล่านี้ เมื่อเรานำเอาอันนี้ไปพิจารณาเราจะได้เห็นตามความเป็นจริงของพระพุทธเจ้าของเราท่านสอนจริงๆท่านสอนจริงๆฉะนั้นเราจึงเอาเรื่องอันนี้ไปประพฤติปฏิบัติ เมื่อเราเห็นตามความเป็นจริงมันเช่นนั้นแล้วนะ ไม่ใช่ว่าเราจะทุกข์ไม่ใช่ว่าเราจะจนลงไป เห็นว่าอันนี้ไม่ใช่เรา อันนี้ไม่ใช่ของเราเช่นเนี้ยยิ่งสบายกว่าเก่า ยิ่งสบายใช้ของนั้นอย่างสบายสบาย นะ บางคนจะถ้าคิดเช่นนั้นแล้วว่า ไม่ ไม่อยากจะทำการงานอะไร ทำแล้วก็ไม่ใช่ของเรา นะไอ้ความเป็นจริงอ่ะไอ้คนที่ทำอะไรว่าใช่ของเรานั่นแหละคนนั้นมันเป็นทุกข์มาก มันเป็นทุกข์มากทีเดียวแหละ เมื่อเราทำไปทำไปทำไปอยู่ก็เห็นว่าอันนี้ทำไปเพื่อการกระทำแต่ว่าไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา ทำไปด้วยวางไปด้วยละไปด้วย นี่ตามความเป็นจริงของมันเช่นนั้น อันนี้เป็นสัมมาทิฏฐิในความเห็นชอบ มีอะไรรู้สิ่งทั้งหลายเราตามเป็นจริงของมันเสีย อ่า เช่นนั้น อันนี้เรียกว่าเป็นของสมมุติรู้จักสมมุติแล้ว เราก็สบายใจกัน เรื่องสมมุติ คือสมมุติมันเป็นขึ้นมา ฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรากันว่าไอ้ที่ตรงนั้นน่ะมันว่าง ท่านสอนพระโมคคราชท่านสอนว่า พระโมคคราช ท่านจงมองดูโลกอันนี้ให้เป็นของว่าง เนี่ยอย่างนี้คนก็ตกใจนะ มองดูโลกนี่ให้มันเป็นของว่าง มัจจุราชจะตามไม่ทัน จะมองไม่เห็นตัวเรา เนี่ยท่านสอน ท่านสอนพระ มองให้เห็นเป็นของว่าง คำที่ว่าเรามองเห็นเป็นของว่างนั่นเห็นว่าจะไม่ไม่มีอะไร นะมองดูกระโถนนี่มันกระโถนมันก็มีอยู่ มองดูถ้วยดูจานนี่มันก็มีถ้วยมีจานอยู่ ไม่ใช่ว่ามันไม่มี แต่มันมีอยู่ในที่ว่างๆมันเป็นของว่าง จะถามกระโถนใบนี้หรือว่าแกเป็นอะไรมันก็ไม่ตอบเรา ก็มันก็ไม่เป็นอะไร นะ จะเรียกว่ามันเป็นกระโถนก็ได้ ก็เราสมมุติมัน หรือเราจะเรียกว่าหม้อก็ได้ พอเราไปสมมุติมันขึ้นมา ไอ้ตัวจริงของมันนั้นมันมันไม่มีอะไร เราก็ไปยึดมัน ยึดมั่นหรือถือมั่นมัน ยกตัวอย่างเช่นว่านะ คนสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งเป็นคนฉลาดมาก กลุ่มหนึ่งเป็นคนโง่ ไปซื้อของในตลาดมา ไอ้คนกลุ่มกลุ่มที่โง่ไม่รู้จักไง ก็ไปซื้อเอาหม้อมูดมานะหม้อมูด เอามาก็มาตักข้าวหุงไก่กินกันสบาย นะไอ้เขาไม่รู้เรื่อง ไอ้ที่คนฉลาดมาก็มาเห็นนี่มันทำอะไรกันเนี่ยนะ มันน่ารังเกียจเนี่ยมีหม้อมูดเนี่ย มันเอาไปเป็นหม้อข้าวไงกันเนี่ยน่ารังเกียจเนี่ยอย่างนี้เป็นต้น นี่กลุ่มหนึ่งเป็นคนโง่กลุ่มหนึ่งเป็นคนฉลาด ทำไมถึงจะรังเกียจมันเล่า หม้อมูดนั่นก็ใหม่ๆ ไม่ได้ไปทำอะไรก็เหมือนหม้อธรรมดาเราเนี่ยมันก็สะอาดอยู่แล้ว ทำไมจะรังเกียจมันเสีย ก็เพราะเราก็ไปยึดว่ามันเป็นหม้อมูดนั่นเอง ไอ้ความเป็นจริงมันเป็นหม้อสะอาดธรรมดาเรานี่แหละ นี่เขาไปยึดมั่นถือมั่นมันเลยเกิดทุกข์มาเกิดรังเกียจขึ้นมาแล้ว ก็ไปเห็นคนนั่นเออไอ้นี่มันโง่นะ อันนี้มันเป็นหม้อมูดเขาเนี่ย อืมเอามาตักข้าวจะทำไมล่ะ ไอ้คนสองคนจะว่าคนไหนฉลาดคนไหนโง่ นะ อันนี้เรียกว่าวัตถุหม้อมูดมันก็ไม่รู้จักมัน หม้อธรรมดามันก็ไม่รู้จักมัน เราก็ไปสมมติมันขึ้นมาเป็นหม้อมูดก็เลยรังเกียจกัน เอาไปใส่แกงก็รังเกียจกันเอาไปใส่ข้าวก็รังเกียจกันทุกอย่าง นี่ใครรังเกียจใคร นี่เพราะเราเห็นผิด ผิดสมมุติ ถ้าเป็นหม้อมูดก็เป็นหม้อมูดจริงๆไม่ใช่อย่างนั้นน่ะ เมื่อพูดไปถึงความเป็นจริงแล้วน่ะมันเสมอกันน่ะวัตถุสองอย่างนี้ แล้วแต่เราจะใช้มันเถอะ เมื่อมันสะอาดอยู่เราก็ใช้มันไปเอาไปทำอะไรก็ได้ เรื่องของมันเป็นอย่างนั้น ถ้าเรารู้ตามเป็นจริงมันแล้ว มันก็ไม่มีอะไร ไม่ได้ไปเป็นเจ้าของอะไร มีหม้อมูดมาก็ใช้มันได้มีหม้อธรรมดามันก็ใช้มันได้สบาย อันนี้เรียกว่ารู้รู้ตามเป็นจริงของมันแล้ว เช่นว่ากระโถนใบนี้เราก็เรียกมันขึ้นว่ามาเป็นกระโถนนะแต่ความเป็นจริงมันไม่รู้มันเป็นอะไร จะเรียกมันว่าถ้วยก็ได้จะเรียกมันว่าหม้อก็ได้ นี่เรียกว่าสมมุติเอา ความสมมุติเช่นนี้คนเอามาติดสมมุติเช่นนี้เอง จึงเกิดเป็นมิจฉาทิฏฐิแล้วมันจะเกิดติดสมมุติ สมมุติว่าตัวตนสมมุติว่าตนสมมุติว่าของของตน อันนี้พระพุทธเจ้าของเราท่านว่าเป็นภาษาโลก สมมุติเพื่อให้รู้จักกันเท่านั้นเอง อย่างคนเกิดมาก็เป็นคนธรรมดากันนี่แต่มาสมมุติขึ้นว่านายกนายขอนายคอนายงอขึ้นมา เพื่ออะไร เพื่อมัน ใช้ในภาษานั้นรู้จักกัน จะเรียกว่านายกน่ะคนนั้นมันก็มาจะเรียกว่านายขอคนนั้นมันก็มา คือให้มันสะดวกแก่การเรียก การใช้ในโลกเขาเท่านั้นเอง เมื่อรวมกลุ่มเข้าไปแล้วก็ไม่มีอะไรเป็นอะไรหมด ทุกสิ่งทุกอย่างรวมตรงนั้น ฉะนั้นพระพุทธเจ้าของเราจึงว่า ให้พูดอย่างใจอย่าง เขาเรียกว่ากระโถนก็เรียกกับเขาได้ เขาเรียกว่าหม้อมูดก็เรียกว่าได้นี่แต่พูดอย่างใจอย่างคือพูดปรับตัวเขาให้ถึงกับโลกเขา เสมอกับโลกเขาความเป็นอยู่ในโลกอันนี้ ฉะนั้นพระพุทธเจ้า และสาวกของท่านทั้งหลายนั้น ท่านก็มีความเป็นอยู่กับประชาชนทั้งหลาย นี่ กับอันธพาลทั้งหลายกับโจรทั้งหลายกับคนธรรมดาทั้งหลายเนี่ยท่านก็ปรับตัวเขาอยู่ได้ เพราะท่านรู้จักสมมุติเพราะท่านรู้จักวิมุตติรู้จักความเป็นจริงมันเช่นนั้น เมื่อเรารู้จักเช่นนั้นใจเราก็สบายสงบ อืมสงบไม่เกิดความยึดมั่นถือมั่น นะ เป็นธรรมดาของมันเรารู้จักว่าอันนี้เป็นสมมุติอันนั้นเป็นวิมุตติรู้ตามเป็นจริงแล้วตอนนี้ล่ะ ใจก็ไม่วุ่นวาย จิตใจมันก็ว่าง ฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราท่านจะให้ปฏิบัติธรรมะ ปฏิบัติธรรมะมันเป็นยังไงธรรมะคือของทุกสิ่งทุกอย่างที่เรียกว่าธรรมะ สิ่งที่ไม่เป็นธรรมะไม่มีในโลกอันนี้ เนี่ย ทุกอย่างจะมองเห็นด้วยตาก็เป็นธรรมะ จะได้ยินด้วยหูก็เป็นธรรมะ จะได้กลิ่นด้วยจมูกก็เป็นธรรมะมันเป็นธรรมะไปหมดเพราะว่าธรรมะแปลว่าสภาพที่ทรงตัวมันอยู่อย่างนั้น เออมันเกิดแล้วมันก็ดับไปเช่นนั้น มันไม่ต้องการอะไรอะไรของมันอย่างนั้นมันเป็นของมันอยู่อย่างนั้นเอง ทุกสิ่งทุกอย่างต่อไปก็มาน้อมเข้ามาถึงกายและใจของเรานี่เอง ไม่อยู่อื่นไกล ไอ้ความดีทั้งหลายความชอบทั้งหลายการปฏิบัติทั้งหลายนั้นมันอยู่ที่กายกับใจของเรา ไม่ใช่เป็นเป็นของมาก กายนี่อย่างหนึ่งใจนี่อย่างหนึ่งเดี๋ยวนี้สิ่งสองสิ่งนี้ก็อยู่พร้อมกันเรียกว่าเรามีอยู่ เรื่องกายเรื่องจิตนี่มีอยู่แล้ว ก็คือข้อปฏิบัติปฏิบัติที่นี่ปฏิบัติกายกับจิตเราที่นี่รู้กันที่นี่มีของสองอย่างตัวนี้เอง ถ้าท่านพูดตามประสูตรก็พิสดารไปหลายอย่างหลายประการเมื่อสารูปลงแล้วเห็นว่าทำรูปธรรม เป็นรูปธรรมเป็นนามธรรม สิ่งที่เรามองเห็นด้วยตาของเรานี่เรียกว่ารูปอันนี้ก็มีอยู่ เราก็เห็นมันอยู่แต่มันเกิดแล้วแก่เจ็บตายอย่างทุกคนก็เป็นมาอย่างนั้น จิตใจของเรานี่ก็เหมือนกัน มันก็เกิดมาแล้วมันก็ดับไป กายกับจิตทั้งสองอย่างนี้เรียกว่ารูปกับนามนี้เป็นของไม่เที่ยงเป็นของไม่แน่นอน ของไม่จริงไม่จัง พวกเราทั้งหลายก็อยู่อาศัยธรรมทั้งสองประการนี้คือรูปกับนาม พระพุทธเจ้าสอนว่าอย่าไปเอาจริงเอาจังกับมันเลย ของที่มันไม่จริงไม่จัง เราจะไปเอาจริงเอาจังกับมันเช่นนั้นไม่ได้ มีแล้วก็หาไม่เกิดแล้วมันก็ หายไป มันเป็นของมันอยู่อย่างนั้น ถ้าหากว่ามันไม่จริงไอ้ความจริงมันอยู่ที่ไหน ไอ้ความจริงก็คือมันเป็นอยู่อย่างนั้นเอง มันเป็นของมันอยู่อย่างนั้น อันนี้คือความจริงมันแปรมันปรวนเนี่ยเป็นอยู่อย่างนั้นน่ะ ฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราเนี่ย ท่านเรียกว่า อันนั้นเนี่ยเป็นธรรมะ ที่มีอยู่ในกายในใจของเราทุกวันนี้ เมื่อเราสร้างคุณงามความดีทั้งหลาย ทั้งปวงนั้นก็เพื่อให้เรามุ่ง เข้าไปเห็นธรรมอันนี้ตามความเป็นจริง เห็นเป็นจริงเห็นยังไง เห็นว่าอันนี้มันไม่เที่ยงเห็นว่าอันนี้มันเป็นทุกข์เห็นว่าอันนี้มันเป็นอนัตตา คือไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนมันถึงเป็นของมันอย่างนั้น ถ้าเราไม่รู้เรื่องอนิจจังเราก็ไปยึดมั่นหมายมั่นมันมันก็เปลี่ยนไปเราก็ทุกข์ มันเกิดขึ้นตรงนี้ มิฉะนั้นท่านจึงสอนว่าโอปนายโกให้น้อมเข้ามา อย่าน้อมออกไป น้อมธรรมเข้ามาหาใจเรา น้อมใจเข้าไปหาธรรม รู้รู้ธรรมทั้งหลายอยู่ที่จิตใจของเจ้าของเห็นจิตใจก็เห็นธรรมะ เห็นธรรมะก็เห็นจิตใจ สิ่งสองสิ่งนี้มันรวมกันอยู่เท่านั้นเอง เราหลงสิ่งสองสิ่งนี้เท่านั้นเองซึ่งมีอยู่ในตัวของเรานี้ ไอ้ที่ความไม่สงบนั้น ก็เรียกว่ามันเป็นเฉพาะความรู้สึกนึกคิดเท่านั้นเอง เออไม่ใช่มีอะไรไม่ใช่เป็นตัวเป็นตนอะไร เกิดแล้วมันก็หายไปเช่นนั้น ฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราให้สร้างประโยชน์ ให้เราพากันสร้างประโยชน์ปัจจุบันนี้ อย่าไปรอไว้ว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวปรืนนี้ อดีตปัจจุบันอนาคต มันรวมอยู่ที่ปัจจุบัน ปัจจุบันที่เราอยู่กันนี้ก็คือผลของอดีต อดีตก็คือสิ่งนั้นมันเป็นเหตุของปัจจุบัน เมื่อถึงปัจจุบันนี้ปัจจุบันนี้เป็นผล เมื่อปัจจุบันเป็นผลนี้ปัจจุบันเป็นเหตุอนาคตเป็นผล นะ ทางพุทธศาสนาเขาเรียกว่าอันนี้เรียกเป็นวิบาก เกิดจากการกระทำดีกระทำชั่ว เกิดการกระทำดีกระทำชั่วเรียกว่าวิบาก ฉะนั้นวิบากทั้งหลาย อดีตก็ดีอนาคตก็มารวมอยู่ที่ปัจจุบัน เรานั่งอยู่เนี่ยทำเสียเมื่อเรามีอยู่ มีชีวิตอยู่ในปัจจุบันนี้รีบทำท่านบอกว่าอย่าไปห่วงอนาคตเลยอย่าไปห่วงอดีตเลยทำไมท่านถึงพูดอย่างนั้น เพราะว่าที่เราอยู่เดี๋ยวนี้มันก็เป็นผลของอดีตอยู่แล้ว ที่เราอยู่เดี๋ยวนี้มันก็เป็นเหตุของอนาคตอยู่แล้ว เมื่อเราอยู่ในปัจจุบันนี้มันก็เรียกว่าไอ อดีตอนาคตมารวมอยู่จุดอันเดียวคือปัจจุบัน ฉะนั้นมาทำปัจจุบันนี้ให้มันเป็นปัจจุบันอันนี้ปฏิบัติเห็นธรรมในปัจจุบัน ว่าวันนี้เราทำอะไร ว่าเดี๋ยวนี้เราคิดอะไร เนี่ย จิตของเราวันนี้ทุกข์ไหม สุขไหมเป็นอะไรไหม ก็เห็นในปัจจุบันนี้ไม่ต้องตามไปถึงอดีตแล้วไม่ต้องตามไปถึงอนาคตแล้ว เพราะเหตุมันอยู่ตรงนี้ผลมันก็อยู่ตรงนี้ ฉะนั้นพระพุทธเจ้าของเราท่านจึงสอนเมื่อตรัสรู้ธรรมใหม่ๆและสกรรมเทศเป็นปฐมโพธิการ ท่านเทศเรื่องกามสุขัลลิกานุโยโคอัตตกิลมัฏฐานุโยโคสองประการเท่านี้เอง สองประการเท่านี้ กามสุขัลลิกานุโยโคคือความสุข ติดในความรักติดในความสุขติดในความสบายจมลงไปลึก อ่ามันลึกไม่ค่อยจะเห็น ทิ้งยากเหลือเกินเนี่ยไอ้ความสบายไอ้ความสุขความลึกเนี่ย เป็นกิเลสส่วนหนึ่งที่คนมองไม่เห็น และบุคคลเราก็ปรารถนาด้วยนะเรื่องกามเรื่องสุข สบายมันจมลงไปในพื้นไม่ค่อยเห็นเนื้อเห็นตัว ติดความสบายแล้ว เนี่ย อันนี้พระพุทธเจ้าท่านก็บอกว่าเป็นกามสุขัลลิกานุโยโค ถ้าผู้ประพฤติปฏิบัติให้ถึงความสงบ เมื่อเห็นเช่นนี้ให้ระวัง เหมือนกับเห็นทางโค้ง จะได้มองเห็นป้ายก็ทันทีว่าอันนี้โค้งโค้งอันตราย นะ เห็นไหมเราเรานั่งรถไปเห็นทางโค้งเห็นไหม ท่านโค้งอันตราย โชเฟอร์ต้องระวัง นะโค้งอันตรายนะ สุขเนี่ย ถ้าคนจมในความสุขนั้นน่ะ โอ้ย มันสบาย